สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาติดตามแปลงถั่วเขียวนะครับ อายุได้ แปดสิบ วันนะครับ เราหว่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ เนื่องจากรอจั่นชุดที่สองให้ เม็ด ฝักดำก่อนนะครับ เราถึงทำการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าจั่นรุ่นที่สองนี่ดูจาก ฝักแล้วจะได้ปริมาณเยอะกว่าจั่นรุ่นที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ เริ่มดำหมดแล้วนะครับ จะมีบ้างที่ว่ายังเขียวนะครับ พวกเขียวๆเนี่ยมันจะ นวดไม่ค่อยออกนะครับ เพราะเราใช้เครื่องจักร ในการเก็บเกี่ยว ไม่ได้ใช้คนงานนะครับ อุปสรรคสำคัญในการเพาะปลูกถั่วเขียว นะครับ ในรอบนี้ก็จะเป็นเรื่องของ หนอนนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็เรื่องของหญ้า โดยเฉพาะผักโขมนะครับ ที่ว่ามาขึ้นเอาที่หลังครับ มันก็จะมี ปนไปตอนที่เราเกี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปตากแล้วก็ทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับต้นผักโขมครับ